อันสวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า ลูกชิ้นปลาทอดจ้า หอมหอม <laughs> หอมคือข้าวเกรียบกุ้ง ลูกชิ้นปลาทอด พอมันเซาพอมันเซาร้อนแล้วมันก็สิ เหี่ยวแฟบลง ทอดหม้อน้อยโพด ทอดหม้อน้อยบ่ใส่หลายลูกนะ ใส่หมดเลยแหละ ให้มันเหลืองก่อนจักหน่อย จั่งแซ่บ กรอบๆ กินทอดกินกับส้มตำจ้ะ ได้ที่งามๆ ใกล้ได้ที่แล้วจ้ะใกล้เหลืองละ อืมพอแล้วล่ะจ้ะได้แล้วล่ะเนาะ ส่ำนี้ล่ะมันกำลังแซ่บ พอมันเย็นแล้วมันก็ เหี่ยวแฟบคือเก่าล่ะตอนนี้มันยังร้อนอยู่มันก็เลย ตักขึ้นแล้วล่ะจ้านี่พอส่ำนี้ล่ะ แล้วเราก็สิกินนี่แหละกับตำไอ้นี่จ้ะ ทอดลูกชิ้นปลากินกับไอ้ ตำ ตำซั่ว ตำ ส้มตำซั่วใส่ขนมจีนอืม นี่ล่ะจ้ะ โอเคนะจ๊ะเนาะ ลูกชิ้นทอดต่อ แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ